สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเซลล์ออมนะคะ ที่นี่บริษัทธออโต้นะคะ ตอนนี้นะคะออมยืนอยู่ที่บริษัทธออโต้นะคะ สาขาที่ 1 วันนี้นะคะมีรถไฮบริดนะคะ มาแนะนำคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ได้เครื่อง 1.8 Hybrid ตัว High นะคะ ได้รถปี 2019 เลขไมล์วิ่งไปแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 629,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 10,000 บาทตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ข้างหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังหน้านะคะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ตัดกับตัวรถสี บรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะอัลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะคะ ของเดิมจากโรงงานเลย ตัวอักษรนะคะไฮบริดนะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ โครงสร้างรถยนต์เดิมๆจากโรงงานเลย ด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวโลโก้นะคะ ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียม มีไฟทับทิมคู่หลังมาให้นะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุด โอ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆแบบนี้เลย ตัวอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เรามีให้ครบเลย แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตรงรุ่นกับที่ใส่อยู่เลยนะ นี่อันติดนะคะ เป็นที่เก็บอุปกรณ์แบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ โครงสร้างรถยนต์นะคะ เดิมๆเลยนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ตรงนี้ เรามาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่ด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ รายละเอียดของห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะ เขาได้เป็นเบาะหนังนะ ตัวเบาะเขาไม่มีรอยฉีกขาดเลย ตรงที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วมาให้แบบนี้เลยนะคะ 2 ช่อง แอร์ตอนหลังมีมาให้ 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ แยกซ้ายขวาแบบนี้ ถาดรองเท้านะคะ เรามีให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันฝั่งนี้กันบ้างนะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็น Smart Entry แบบนี้เลยนะ นี่ภายในเขากว้างๆแบบนี้เลยนะ กระจกปรับลงออโต้นะคะ พวงมาลัยเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ฝั่งนี้สามารถ control เครื่องเสียงได้ รับสายวางสายได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้จะได้เป็น cruise control คันนี้นะคะ เลขไมล์เขาวิ่งไปแค่ 87,000 กับอีก 510 กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เขาจะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ พับและปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย สภาพภายในคือใหม่มากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวเบนซินนะคะ บวกไฟฟ้าแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ได้เครื่องยนต์ 1.8 Hybrid High นะคะ ได้รถปี 2019 ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 629,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เซลล์ออม เบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ